โอเค ตัวนี้นะครับถ้าไฟสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นเนี่ย Oil pressure เนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับแรงดันน้ำมันนะครับ ถ้าขึ้นตัวนี้ มันจะมีอุปกรณ์ที่ควบคุมอยู่นะครับตัวนี้จะทำการดูว่าแรงดันน้ำมันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่า ถ้าไฟดวงนี้ขึ้นแสดงว่าแรงดันน้ำมันผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแรงดันน้ำมันดูดูตาแมวดูหลอดหลอดแก้วตรงคอมเนี่ยแล้วก็ดู ตัวอุปกรณ์ลองไปกด reset ดูก่อน แล้วก็ลองดูและดูระดับน้ำมันดูแรงดันน้ำมันดูว่าปกติไหมถ้ามันปกติกดแล้วหายก็ไฟตัวนี้ก็จะดับดับลงไปแต่ถ้าไฟมันดับลงแล้วแล้วอีกไม่นานมันเกิดขึ้นมาอีกให้โทรเรียกช่างนะครับตัวนี้ค่อนข้างซีเรียสนะครับก็ประมาณนี้ ก็สำหรับตัว ตัว oil นะครับแรงดัน oil ผิดปกติเนี่ยก็คือกล่องตัวนี้แหละ นะครับมันจะเป็นกล่องยี่ห้อ Danfoss นะครับตัวนี้ Type เอ็ม พี นะครับตัวนี้มันจะควบคุมแรงดันแรงดันน้ำมันนะครับแรงดันน้ำมันมันก็จะมีเกจวัดอยู่ซึ่งถ้าเกิด แรงดันน้ำมันผิดปกติเบื้องต้นให้เรามากดตัวนี้กด reset ที่ตัวนี้มันจะดังแกลก มันจะดังคลิกนะครับตัวนี้พอกดแล้วมันจะดังมันมันมันจะรู้สึกอะนะครับถ้ากดตัวนี้ก็แสดงว่าอ่ะก็หายก็ไฟมันก็จะ ดับลงไปนะครับวิธีที่สังเกตนะครับเรื่องของน้ำมันเนี่ยให้เราสังเกตสองจุดนะครับหนึ่งก็คือแรงดันน้ำมันตัวนี้มันจะมันจะผิดปกตินะครับมันจะใกล้เคียงกับโลเลยถ้าใกล้เคียงกับโลเนี่ยยังไงก็ตัดแน่นอนนะครับ เพราะว่าแรงดันน้ำมันมันคือการที่เอาแรงดันน้ำมันลบกับแรงดันโลนะครับแต่ถ้าลบกันแล้วแล้วมันมันเท่ากันเนี่ยแสดงว่าแรงดันน้ำมันไม่มีละนะครับแล้วอีกอย่างที่สังเกตก็คือตัวนี้ นะครับหลอดแก้วที่ไว้ดูระดับน้ำมันนะครับมันต่ำไปไหมถ้าต่ำไปอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ผิดปกติเราก็สันนิษฐานได้ว่าน้ำมันอาจจะน้อยหรือน้ำมันอาจจะไปไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วมันไม่ยอมกลับมานะครับตัวตัวนี้มันก็จะตัดได้ครับ